ศิลปินคนนี้ครับ เขามีเสียงมาด้วย ซึ่งเสียงของเขาคือ
EFM ศุกร์เปย์DAY
No สน no care. It's 2020 ใครจะทำไม No สน no care แค่ได้ทำตามหัวใจ No สน no care. All the ladies ฟังไว้ No สน no care no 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 สน
หมายเลข4คุณสมบัติเขาบอกเอาไว้ว่า
วงนี้ชายล้วน มีไม่กี่วงในประเทศไทยลองเดาดู
ประมาณ100วงเอง
เป็นพัน
ขอหนึ่งชื่อก่อนหมดเวลา10วิครับ
บอดี้สแลมค่ะ
บอดี้สแลม
เอาแล้ว เพราะว่าชื่อก้อยด้วยไงกำลังจะเข้าพิธีสมรสกับพี่ตูนพอดีเลย
อ๋อ
อาจจะนำโชค 1,000 บาทก็ได้เป็นคำตอบที่
ไม่ใช่พี่ตูนนะ
ไม่ใช่บอดี้สแลมนะคุณก้อยนะ
คุณฉัตรสวัสดีครับ
คุณชาด
สวัสดีครับข้อผมเดาจริงๆนะวงนี้นะน่าจะออกอัลบั้มมาอย่างน้อยก็ประมาณ10 กว่าอัลบั้ม
มีในใจ
ไปเอาความมั่นใจนี้มาจากไหนวะชาด
คราวที่แล้วผมเคยเล่นแล้วเขาพลาดไปผมต้องทำการบ้านอย่างดี
โอ
นี้
ยทำการบ้าน่
มีข้อมูลเดียวว่าเป็นชายล้วนนะเขาพูดเป็นตุเป็นตาเลยนะไปเบิ้ล
ศิลปินคนนี้ครับเขามีเสียงมาด้วยซึ่งเสียงของเขาคือ
แม่สิตางแล้วเมื่อกี้เขาพูดกันทั้งวงนะเอาแล้ว
10 วินาทีให้คุณฉัตรไป
โปเตโต้ครับ
เฮ้ยเอาแล้วมาดูกันว่าเป็นโปเตโต้หรือเปล่า
สวัสดีครับคุณบี
สวัสดีค่ะ
ศิลปินคนนี้มีคำใบ้ว่ามีสัตว์อยู่ในชื่อวงไป10 วิครับ
โพลีแคท
เฮ้ยโพลีแคทเป็นคำตอบที่ นี่คุณเพชรสวัสดีครับ
คุณเพชรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาฟังคุณสมบัติกันก่อนนะครับคุณเพชรครับ
ครับผม
ศิลปินกลุ่มนี้เนี่ย เคยแสดงคอนเสิร์ตบนเวทีเดียวกันกับเจสัน มราสมาแล้วจับเวลา10 วิครับคุณเพชร
ขอชื่อเดียวคุณเพชรเร็ว
วงเดียวเลยมา
ปานามาป่ะครับปานามา
ปานามา ปานามาเว้ย
ปาไง
ปานามานี่คือวงเก่าเลยนะไอ้เบิ้ลเองเกิดหรือยังเถอะ
ไม่ทัน
เป็นคำตอบที่
ผมว่าคงไม่
ให้กระจกแตกไปทีหนึ่งคุณแอล
ครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องได้แล้วล่ะ
คำใบ้ของศิลปินปริศนาคนนี้มีอยู่ว่ากลุ่มศิลปินนี้ครับมีสัญลักษณ์ของวงคือสามเหลี่ยม
เร็วยังคุณแอล
ไม่รู้เลย
สามเหลี่ยมอะ
ยาก
สามเหลี่ยมเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยอะผมทำให้ดูเลยนี่อย่างนี้
ชาวเน็ตตอบมาชัดเจนแล้วกะลา
อุ๊ย
มีคำว่าลาอยู่เป็นไปได้
บอกแล้วสัตว์เยอะ10 วินะครับ
อืม
มันไม่ยากเว้ย
มันยากสิ โอ้ยไม่รู้อ่ะ
I say goodbye เป็นไงเสียงพี่ดีปะ
เสียงดีเสียงดีเพราะอยู่เสียงเพราะเลย
มันติดอยู่ตรงปลายลิ้น
วันไหนในใจของเธอ
พี่เบิร์ดบอกว่าให้ชื่อเดียวตอบเลยถ้าถูกได้100เป็นสัตว์ที่เดินช้า
เป็นสัตว์
เออ slot machine
นี่ไง ทำไมถึงตอบ slot machine อ่ะ
เดินช้าไงสล็อตมันเดินช้า
slot machine เป็นคำตอบที่100 บาทเดี๋ยวโอนให้คุณแอลนะครับถูกต้องเลยนะ
ขอบคุณค่ะไม่มีโอนเพิ่มเหรอคะแบบ
เดี๋ยว
โอ้โหยังจะเอาอีกเหรอ
เธอยังจะเอาอีก
EFM ศุกร์เปย์DAY